แป๊บนึง
โอเคครับกราบสวัสดีครับนี่ครับวันนี้อาจารย์ปราโมทครับผมนะฮะ
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
นี่ครับที่ผมแบ่งไปครับผมนะครับตรงตัวนี้เป็นสองกุกแกมนะครับผมเรียกใส่กุกคูอ่างนะครับ
อ้างตลอด
อ่างอ่างทุกยกนะครับผมแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตลอดนะครับ
บ่อ้างตลอดเลย
อ่างตลอดเลยตีอาจารย์ นี่ครับผมนี่อาจารย์แกไม่ชอบนะครับผมนะครับผมก็ต้องรับเคมครับผมคืนกันครับผม นี่ครับ
อ้างตลอด
อืมอ่างตลอดนี่อาจารย์เขาไปเลี้ยงมาอย่างดีเลยครับ
สำ สำหรับท่านใดชอบ
เออนี่อาจารย์ประโมทแกเลี้ยงดีมากครับไปจากผมนี่สภาพไม่ใช่อย่างนี้นะครับผมที่เอามาจากน้องเต๋า ดูครับ ไปถ่ายยากินน้ำมันตับปลามาสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะครับผม นี่นะครับ อ่าวันนี้ก็เข้ามาในค่ายเหมือนเดิมนะครับผม นี่ฮะ ดูครับผมดูตัวตนเขาชัดๆครับนี่อาจารย์ประโมทแกเลี้ยงไม่ได้ครับผมแล้วแต่
สีงาม สี
คนถือนะครับผม
สีสีงามแท้
อืมนี่ฮะ
นวล
สองกุกแกมเรียกใส่กุกนะครับผม แล้วก็คูอ่างตลอดนะครับผมตอนอยู่กับผมที่ผมไปดูเนี่ยอ่างสี่ห้าคำเองนะครับผม แต่ว่ามันอ่างทุกยกอะครับ
ไม่หลุดเลยแหละอ่าง
อืมอ่างไม่หลุดเลยมีอ่างตลอด อ่ะ
ถ้าลมมันก็ดีเลยเรียกคำมึงเรียกมึงเรียกแบบคู่
เรียกแล้วก็หนุนอ่างเลยมันวะ
ครับ
นี่ ครับนี่แหละครับผมตัวตนเขา
สวยมาก
สวยครับนกตัวนี้เป็นรูปหัวปีเลยแหละครับผม นกสวย
ปีกเงาเลยเลยถือเนี่ยถือน้ำมันเนาะ
อืม
ถือน้ำมันตับปลา
ถึงน้ำมันตับปลาเข้าไปคึกจัด พอนกมันคึกจัดๆครับผมโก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 
เออ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ปราโมทนะครับผมนะครับนี่นะครับผม นะครับไม่ดีนะครับไม่ดีเราก็เคมกันนะครับผมคืนกันนะครับ
นกแบบมันดีอยู่แต่ผมไม่ค่อยชอบ
เออคือคือนกมันไม่รู้เรื่องหรอกครับผมพี่น้องครับผม
เรียก มันเรียกเซกุกอะทางอีสานผมเป็นคนอีสานไง
เออ อ่าแมน
เพราะว่าคนอีสานเขาจะไม่เรียกทางอีสานบ้านเราจะไม่จะไม่เลี้ยงหรอก
อ่าไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงครับผม
เรียกใส่กุกแต่ก็คือมันมันมันสองกุก
ครับ
ทางภาคกลางเขาเลี้ยงได้อยู่
อืม ครับดาวเรืองเนาะ
ดาวเรือง
อาจจะเรียกดาวเรืองกันไปนะครับผมแต่ก็อยู่กับผมผมไม่ถือหรอกครับผมนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
สมบัติผัดกันสมอาจจะอยู่กับเราอาจจะเราไม่ชอบคนอื่นอาจจะชอบก็ได้
อ่าครับเอ่อชอบใครชอบมันเนาะอาจารย์เนาะ
เลี้ยงได้ใช่เลี้ยงได้
ครับผม โอเคครับขอบคุณอาจารย์ปราโมทนะครับผมวันนี้นะครับที่อุตส่าห์ขี่รถจากชลบุรีมาส่งคืนนะครับผมขอบคุณนะครับผม
ปากก็สวยปากเล็ก
สู้ลงเลย ใจมันโอ้โห
โอ้โหขนาดใส่กล่องมาเนี่ย
ผมยอมรับเลย
<laughs>
สู้ไม่ถอยอ่ะ
เออไอ้นี่มีอ่างซ้อนด้วยเว้ย
กลางซอน
เออแจ๋ว
เหมือนตัว
แต่มันเสียอย่างเดียวคือมันมัน
เออ
มีเรียกใส่กลุ่ม
เหมือนตัวที่บ้านผมเลย
เออ
ไอ้นั่นก็มีอ่างช้อนอยู่คำหนึ่ง
เหรอ
ใช่เนี่ยที่ผมส่งคลิปอาจารย์น่าจะยังไม่ได้
เออเออได้ยินได้ยินครับผมมีอ่างซ้อน
เออ
อืม
อืม
นี่วันนี้ผมก็ถ่ายไว้อีก
โอ้
มีราคาอยู่ ไปได้อยู่ แต่ผู้มักนะคนคนภาคกลางคนที่มัก
เออ
นี่มัน
เลี้ยง
เนี่ยมันสู้นะสู้ใจขาดอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเขาพะเนียดได้แล้วไอ้ตัวลูกนกอะ
โหอาจารย์อย่าพึ่งเลยผม ให้อายุมันสักขวบหนึ่งก่อน
<laughs> ไอ้สักขวบหนึ่งก่อนใช่ไหม
เออ
บางทีนกแปดเดือนผมก็ฝึกแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ อ่า
โอ้สู้ดูดูหัวออกจากกรงมาเลย <laughs> ดูดู
มันไม่ยอมเลยแหละ
ขันขันโดนดีไหม
เพาะนะพี่เพาะนะ
ฟูขึ้นดาน
อืม นี่ยังไม่เต็มเสียงลูกนกยังไม่เต็มเสียงเท่าไหร่นะ
อย่างนี่ออกจากกองกันเสียงตกไปนิดนึง
อืม
ผมฟังแล้ว
ถ้าเต็มเสียงอะ
มันจะเอามันจะมันจะเอินนกปลาเป็นบ่
เป็นอาจารย์
เนี่ย เนี่ยคลิปผมเพิ่งถ่าย